น ตอนนี้ต่อ ตายเต้า ลันดอมดาวนะสันดอนเดินนั้นยกยามใหญ่ แย่เอาไป เพิ่นรีบโด่งเดินตามแนวพันนา
เขายอมยอบเสียงกรอบเกรียบในเย็นนะเย็นเย็นเย็บทุกยอมยา เขาดงงาสา นาเสียงปัก สา คนลุกสา นาเสียวอินทรี
นายกมือกองตะแกก็มองคำเมน เข้า แทบเพล ให้นึกตัวพี่ มองคำเมนนะไม่เห็นมีตัว เลยยกทีละตะแกก็รีบตัวเดิน
พอถึงที่เปลี่ยวนะก็วิ่งปราดนะให้นึกอนาถนะในแนวเนินนะเท่าบุกรกโลกงา รานขึ้นสู่เนินนะตะแกก็บุกบึงบาง
ฟังที่ไหน แกก็นอนที่นั่นนะเอา อาทานนะนอนแรมทาง ภาวะร้อนตัว กลัว ที่ทางคนตอนยางละตะแกก็พวกเลนอน
นอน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 ที่ไหนนะตะแกก็นอนที่ไหนก็แกก็หายระเหียนะคิดถึงเมีย แม่มิงสมอนที่จากมาเอ้ยอุรา สะท้อนนะที่เคยนอน นะพระของนวล
มา ชะนี สีบัวลอยโอมา ชะนี แม่สีบั ว่าน้อยนับว่า จะหอยละหอยโอยไม่จาง ล้อมไม่พอ ไม่อ้วนมันน่ายียวนนะหัวใจ จริง
โจ๊ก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 ทิ้งทิ้งทิ้งทางทางทิ้งโจ๊ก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 ทิ้งทิ้งทิ้งทางทางทิ้งนะถ้าแม้ ไม่ตายจะวางไว้ บนหิ้งถึงเวลา จะนอนจะวิ่งไปกราบทุกวันนะ
คิดถึงเมียเล่นเอานอนไม่หลั
นั่นนั่นนั่นแน่
บ คิดถึงเมียเล่นเอานอนไม่หลับรุ่งเช้า ก็กลับเข้าตัวในฝันชมมานพชมมาไม้ นาย รานเทาวาลำพาน นา ตามทาง มา
โสชูชโก อันว่าถ้าเราเท่าชราตาชูชก หลังจากที่ในพรานเจตบุตรชี้ทางออกบอกทางไปให้จนประสบพบอจุตฤษีชี้ทางออกบอกไปต่อจนกระทั่งถึงซึ่งเขาวงกต
ว่าถึงเขาวงกตแล้ว
เป็นไง
ชูชกเหลียวซ้าย
แน่
มองขวาเห็นช่อฟ้าอยู่ลิบลิบสองตาเข้าเพ่งเล็งไม่กระพริบแลคิดในใจว่าอ๋อโน่นแน่
อะไร
โน่นแน่อาสมขององค์พระเวสสันดร
แต่ว่าเวลาป่านชะนี้จะเข้าไปเหตุไฉนใหญ่เล่าก็จะมัตสีจรลีกลับจากป่าหาผลไม้ เกรงว่าตอนนี้มัตสีจะอยู่กับกันหาชาลีลูกไม่ห่างแม่แม่ไม่ห่างลูกพันผูกเสียยิ่งนัก ธรรมดาว่ามาตุคาโมผู้หญิงนี่เป็นประดุจจะดัง เกาะแก่งกีดขวางซึ่งกระแสกุศลมีมัจฉริยะมีดมนเป็นตัวมาร เดี๋ยวพระเวสสันดรจะทำทานนางก็จะงอนค้อนติงให้ถอดทิ้งซึ่งทานทุละเสวยเอาไว้วันรุ่งพรุ่งนี้จะดีกว่าต่อเมื่อให้พระนางหลีกลับพระเจ้าลูกทั้งคู่เข้าสู่ดงเดี๋ยวเราจะมุ่งตรงเฉพาะพระพักตร์ทูลขอลูกรักคงได้ดังใจปอง
ตังปนรติง จะขอย้อนกล่าวถึงพระนางมัทรี
เป็นยังไง
เข้าห้องบรรทมยังมิทันหลับสนิทเธอก็เกิดนิมิตฝันประหลาด
ครับ
ฝันว่ามีผู้ชายรูปร่างใหญ่ดำเป็นหมึกมือถือดาบคมเป็นมันปราบวิ่งจู่ๆเข้ามาปาดพระกรทางซ้ายขวาของเธอไป
โอ้
เท่านั้นยังไม่เพียงพอชายผู้นั้นยังได้แควะคว้านเอาแก้วตาดวงใจของพระนางมัตสีไปด้วย
ครับ
มัตสีตกพระทัยตื่นจากบรรทมเอามือลูบคลำร่างกายเห็นว่ายังดีอยู่รู้แน่ว่าฝันไปว่าเอ๊ะฝันอันนี้จะร้ายหรือดีเป็นประการใดนั้น พระนางมัตสีไม่อาจจะรู้ได้และในป่าจะหาใครมาทำนายทายทักได้นอกจากสมเด็จพระเวสสันดรพระองค์เดียวเท่านั้น
ครับ
และแล้วพระนางมัตสีท่านพระประหลัด
ครับผม
เคยให้คำมั่นสัญญากันเอาไว้นะ
อย่างนั้นสิ
เคยให้คำมั่นสัญญากับพระเวสสันดรว่าเวลามืดเวลาค่ำเนี่ยห้ามเข้ามาใกล้บริเวณอาสมพระเวสสันดรเป็นอันขาด
ครับ อ๋อ ครับ
แต่ว่าด้วยความ
เป็นยังไง
ที่มัตสีนั้นกังวลกังวาย
อ๋อ
ถึงแม้ว่าจะ
ให้สัญญากันไว้
ให้สัญญากันเอาไว้
แต่มันคาใจ
มันคาใจ
ครับ
เป็นไงเป็นกันมัตสีก็เสด็จมายังอาสมพระองค์พระเวสสันดร
มาทำไม
เมื่อมาถึงแล้วพระนางมัตสีก็ไม่ได้รอช้ายอกรทูลถามซึ่งความฝัน
ครับ
นางแก้วเสด็จมายังพระ อาสมบรมราชสา นี นอม พระเกศสามาโน ขอ ที่กระโทษทางคำนา ขยับยกพระกรเพื่อรายกรีดคอ เสียงดังกะกอก้องกึกสับพระสามเนียงเสียงสนาน ลาน เฮิมพระกา ร ตระหนัก
ทางเธอจึงตรัสทักว่าโกเอโส ใครนั้น ใครนั้นสิว่า อาน
พระ โพธิเจ้า ข้า กรา กระหม่อมฉัน มาสีนะสิไปครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ใหญ่เจ้ามาเวลาป่านชนี และพระน้องเอ๋ย นี่ก็ผิดเวลาการแรกนิยมว่าจะไม่คบหากันในเชิงชันฉันเธอคารวาสนี่ก็ประหลาดลากใจอยู่ในเจ้าใหญ่เล่าจึงล่วงมานะ
พระ โพธิเจ้า ข้า กล่าว กระหม่อมฉัน ฝันพิกล จึงได้ร้อน ร้อนเป็นธุระ ครานว่า จะนิ่งเฉย เลยรักก็เกรงว่า ความฝัน นั้นจะลืม ลง มา นี้ ก็หวังใจ พระองค์นั้นทรงช่วยทำนาย และ หา ยทา
อ๋อ อ๋อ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  กระนั้นดอกหรือพระน้องรักใน เจ้าฝันเป็นประการใด อย่าเข้ามาข้างในนูนนั่งอยู่แต่นอกแล้วบอกความฝัน มาเถิดนะพี่จะช่วยทำนายนะ
นาโส น สมเด็จ พระมาสี เธอ ก็ได้ทูลถวาย ทรงพระโกวินแก่ พระราชสมภารติลทุกประการ นั้น และ
โสโพธิสัตโต ครั้งนั้นพระบรมโพธิสัตว์ รู้ได้ในปัญญาปรเมศว่าพระนางมัทรี ที่ฝันในครั้งนี้เพราะเหตุว่าจะมีบุคคลผู้เดินทางไกลมาขอ กันหาและชาลี พระองค์จะทรงตรัสความจริงสิ่งที่มัทรีฝันนั่นก็หาใช่เหตุไม่ จึงทรงแกล้งตรัสว่ามัทรีเจ้าเอ๋ย เจ้าเคยอยู่ในเวียงในวังนั่งดีนอนดีมียี่ผู้อันละเอียดอ่อน แต่บัดเดี๋ยวนี้มัทรีมาอยู่ป่าดงดอนมีแต่ใบไม้ปูลาดเป็นอาจรองจึงทำให้น้องนั้นฝันไป เหตุแห่งความฝันนั้นโบราณท่านย่อมว่าเกิดจากธาตุวิปริตจิตอาวรณ์เทพสังหรณ์และกรรมบันดาลไม่มีอะไรในความฝันดอกมัทรีเอ๋ย
ไม่มีแน่นะเพคะ
ไม่มีหรอกน้อง
แน่นะเพคะ
อย่าได้กังวลไปเลยความฝันของเจ้านั่นน่ะมันเกิดจากการกินอาหาร เกิดจากการที่ห่วงลูกมากเกินไป
แน่นะเพคะ
แน่สิน้องเอ้ยกลับไปเถอะมาเนี่ยกันหาชาลีอยู่กับใครละน้องเอ้ย
มัดกันหาชาลี ยังหลับอยู่เพคะเสด็จพี่
กลับไปดูกันหาชาลีประเดี๋ยวตื่นมาหาแม่ไม่เจอก็จะละเมอหาแม่กลับไปเถอะน้องไม่มีอะไรหรอก
มัตสีญาติโยมทั้งหลาย เรื่องจริงได้ฟังพระเวสสันดรทำนายทายทัก ว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดี ก็จึงได้ถวายบังคมทูลลาพระเวสสันดรย้อนลอยถอยหลังกลับมาหาลูกรัก จนกระทั่งเวลาผ่านไปแสงเงินแสงทองจับขอบฟ้า
ครับ
ฝูงวิหกนกกาผวาตื่นพระนางมัตสีก็เช่นเดียวกัน
ครับ
เมื่อได้เวลาแล้วท่านประหลัด
เป็นยังไงครับ
ไอ้ความฝันก็ฝัน ไอ้กลัวลูกจะอดก็กลัว
ครับ
เอาละเป็นไงเป็นกันพระเวสสันดรพระองค์ทรงทำนายทายทักว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดี
ครับ
ยินยอมพร้อมใจตัดสินใจพาลูกรักทั้งสอง
ครับ
พร้อมด้วยหาบพานเสด็จมุ่งหน้าไปยังอาสมขององค์พระเวสสันดร
ครับ
เมื่อไปถึงแล้วพระนางมัตสีก็ได้ทูลถวายฝากลูกรักเอาไว้
ครับ
เมื่อฝากแล้วพระนางมัตสีก็คว้าหาบสีแหลกคานใส่พระอังสา
ครับ
และเธอก็ค่อยๆเสด็จมุ่งหน้าออกป่าหาผลไม้มาปรนนิบัติอย่างเช่นทุกวันมา
ครับ
ทีนี้จะขอย้อนกล่าวถึงนู้นเข้าชูชก
ใคร โอ้